ปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนาทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตาติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนาทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยา มะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคะติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสธะเย
สาธุ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมอโทกมสุ ขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาวิปากาธัมมาวิปากธรรมธัมมาเนววิปากนวิปากธรรมธัมมาอุปาทินุปาทานิยาธัมมาอนุปาทินุปาทานิยาธัมมาอนุปาทินานุปาทานิยาธัมมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมาอสังกิเลสาสังกิเลสิกาธัมมาสวิตักขสวิจาราธัมมาอวิตักขวิจารมัตตาธัมมาอวิตักกาวิจาราธัมมาปีติสหคตาธัมมาสุขสหคตาธัมมาอุเบกขาสหคตาธัมมาทัสเนนะมหาตัปปาธัมมาภาวนายมหาตัปปาธัมมาเนวทัสเนนะนภาวนายมหาตัปปาธัมมาทัสเนนะมหาตัปปเหตุกาธัมมาภาวนายมหาตัปเหตุกาธัมมาเนวทัสเนนะนภาวนายมหาตัปเหตุกาธัมมาอาจยคามิโนธัมมาอปัจจยคา ธัมเนจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธัมมาเสขาธัมมาอเสขาธัมมาเนเสขานาเสขาธัมมาปริตตาธัมมามหากตาธัมมาอัปปมานาธัมมาปริตตาลัมมนาธัมมาตาลัมมนาธัม นาลัมมนาธัมมาอิธัมมาธัมมาปณิตาธัมมามิตนิยตาธัมมาสัมมาตนิยธัมมาอนิยตาธัมมาคาลัมมนาธัมมามาเหตุตาธัมมา ปฏิโนมาอุปันนาธัมมาอุปันนาธัมมาอุปาทิธัมมาอตีตาธัมมาอนาคตาธัมมาอุปันนาธัมมาอตีตารัมมนาธัมมาอนาคตารัมมนาธัมมาปัจจุบันรัมมนาธัมมาอาชาตาธัมมาปหิตาธัมมาอาชาตปหิตาธัมมาอาชาตารัมมนาธัมมาปหิตารัมมนาธัมมาอาชาตปหิตารัมมนาธัมมาสนิทัสนสัพปนิกาธัมมาอนิทัสนสัพปนิกาธัมมาอนิทัสนาปนิกาธัมมาเหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยฌานปัจจโยมรรคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย อายัง
นี่มุมสภาพความจริงมันต้อง ต้องปฏิกนะจุ่มนะ
โอ้ยช่วงนี้แดดกำลังดีเลยเว้ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาโยมไปจะไปงุ้ระวังระวังชนพระ อ้าว อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปัติตวานิรุตถันติเตสังวูปสโมสุโขสัพเพสัตตามรันติจามริสุจามริสเรตาเทวหังมริสามินาติเมเอตสังกโย
เออทหาร ไอ้ลมมันอ่ะ
กรวดน้ำกรวดน้ำมา
มาหรอก
กรวดน้ำก่อน
ครบแล้ว
ไม่มีใครกินนมหรอก
ตั้งใจกรวดน้ำนะ
ไปจับกดน้ำไป
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสังคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพลังอายัญจะโขทากินาเทนาสังฆามิสุปฏิติตาทีคลาตังหิตายาสถานโสอุปกาปฏิโสยาติธรรมโมจายังมิทัสสิโตเปตาปูชาจกตาอุลาลาพลันจะปิภูนมโนปฏินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันเตภวะตุสามังคลังลักขันตุสาปเทวตาสัพพุทธานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเตภวะตุสามังคลังลักขันตุสาปเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเตภวะตุสามังคลังลักขันตุสาเทวตาสัพพสังฆา ภาเวนัสทาโสทีภวันตุเต
ขอเชิญกราบพระพร้อมๆเลยเจ้าค่ะ
นี่ยัง ลาพักก่อนลาพักก่อนลาพักก่อน
อะระหังอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ต่อเจดีย์
สังฆังนะมามิ นิมนต์นิมนต์
น้ำ
แล้วแล้วแล้ว
ไป ต่อ
รู้เลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ